นะครับจะพาไปทานขนมครกครับที่ไม่ใช่ขนมครกหน้าธรรมดาธรรมดานะครับแต่เป็นขนมครกหน้าไอติมกะทิสด ที่ร้านขนมครกพระคุณพ่อนะครับตั้งอยู่หน้าร้านยำปอปูเป็นซีฟู้ดบริเวณถนนเลียบทางรถไฟใกล้เคียงสี่แยกบ้านแขกตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกมีขนมครกไส้มะพร้าวหน้าไอติมกะทิสดที่ไม่เหมือนขนมครกที่ไหนครับคุณจันยาพรหมเขียวหรือว่าคุณตุ๊กวัย34 ปีปรับสูตรจากคุณพ่อสามีที่ขายขนมครกชาววังที่จังหวัดพิจิตรมากว่า50 ปีแล้วครับโดยคุณตุ๊กนะครับไม่ใช้แป้งเหมือนขนมครกทั่วไปแต่ใช้ข้าวกล้องหอมมะลิแดงแท้ 100% มาโม่จนละเอียดทำให้ขนมครกมีสีน้ำตาลและมีกลิ่นหอมของข้าวกล้องหอมมะลิแดงด้วย คุณตุ๊กครับขนมครกหน้าไอติมกะทิสดเกิดขึ้นได้ยังไงครับ
คือเกิดจากความชอบของเรา ซึ่งปกติแล้วอ่ะหนูจะเป็นคนชอบทานไอติม ส่วนแฟนอ่ะชอบทานขนมครกเราก็เลยปิ๊งไอเดียขึ้นมาค่ะว่าจะเอาสองอย่างนี้มารวมกันได้ยังไง เราก็เลยเกิดความคิดว่าเดี๋ยวเราจะลองเอาไอขนมครกไส้มะพร้าวอ่อนนะคะ มาใส่ไอติมกะทิสดดู แล้วก็ลองทานดูสรุปว่าเข้ากันค่ะ
ขนมครกขายที่ราคาเท่าไหร่ครับ
กล่องละ 35 บาทค่ะ ของเราจะได้ทั้งหมด 6 คู่ แต่ถ้าเกิดเป็นขนมครกไส้มะพร้าวอ่อนไอติมกะทิสดอะค่ะ จะกล่องละ 59 บาทค่ะ
ยอดขายขนมครกของร้านพระคุณพ่อเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ต่อวันครับ
ต่อวันนะคะ ขนมครกของคุณพ่อจะขายอยู่ที่ประมาณ 4,000 บาท ต่อเดือนก็คือ 6 หลักอะค่ะ ก็ประมาณแสนประมาณอย่างเงี้ยค่ะ
ใครที่อยากทานนะครับขนมครกหน้าไอติมกะทิสดของร้านพระคุณพ่อนะครับก็สามารถติดต่อไปได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นหน้าจอนี้เลยนะครับ เป็นขนมครกต้องถูกหยอด ถ้าอยากถูกน้องกอดพี่ต้องเป็นอะไร พบกันใหม่นะครับผมพรุ่งนี้ครับกับรายการทำดีรวยได้นะครับผมทุกเสาร์อาทิตย์ 8:15 แบบนี้ทางช่องวัน 31 วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ